เรียนท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ หัวหน้างานพัฒนา หัวหน้างานเครื่อง ตรวจสภาพรถนะครับ ก็ <coughs> วันนี้นะครับจะมา นำเรียนปรึกษานะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง ของการตอบแบบสำรวจความพึงพอใจนะครับ ตามหนังสือของสนรนะครับ ด่วนที่สุดที่คค0417.4เป็นหนังสือเวียนนะครับว10นะครับลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เรื่องแบบสำรวจความพึงพอใจของหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ประจำปีงบประมาณ ปี 2568 นะครับ ซึ่งแบบสำรวจความพึงพอใจตัวนี้นะครับ แบ่งออกเป็น 4 ด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่ 1 ก็คือ ผู้ร่วมประมูลแผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือผู้พิการที่ได้รับความช่วยเหลือตามพันธกิจที่2นะครับ ด้านที่ 3 ก็คือหน่วยงานที่ขอรับสนับสนุนจากกองทุนนะครับ ของสนบเราเนี่ยก็ มีหลายโครงการนะครับ มีหลายโครงการ ซึ่ง ในส่วนมาตรฐานนะครับ ที่ผมเห็นในหนังสือนะครับ มีอยู่ 5 โครงการนะครับ แล้วก็ในด้าน ที่4นะครับ ด้านสุดท้ายก็จะเป็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการนะครับ ซึ่ง กำหนดจำนวนของผู้ตอบแบบสอบถามเอาไว้นะครับ ในด้านที่ 4 นี้นะครับจำนวนไม่น้อยกว่า 100 รายนะครับ โครงการทั้ง 4 ด้านนี้นะครับ ของเราก็ เอามาดูแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับเราก็จะเป็นข้อ 3 ข้อ 4 นะฮะก็ ทีนี้ ส่วนมาตรฐานนะครับ มีเกี่ยวข้องอยู่ 5 โครงการที่ผมไปดูก็มี 1 ผู้ช่วยช่าง 2 หน่วยเคลื่อนที่เร็ว 3 VL 4 MA แล้วก็โครงการที่ 5 เนี่ยน่าจะเป็นของ PA นะครับ เป็นโครงการจัดหาเครื่องวัดทางไฟฟ้าและอุปกรณ์ป้องกันเพื่อความปลอดภัยสำหรับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง การดำเนินการเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า แบบสำรวจเนี่ย ที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ เขาใช้แบบฟอร์มเดียวนะครับสำหรับ 5 โครงการนี้เป็นแบบฟอร์มเพียงแบบฟอร์มเดียวนะครับ ให้เรากรอกรายละเอียด แยกเป็นชื่อโครงการไปนะครับ ซึ่งผมดูไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่า จะให้แต่ละ คนนะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการแต่ละคนเนี่ยดำเนินการสำรวจเองนะครับ ก็จะเกิดความวุ่นวายหนึ่งเกิดความวุ่นวายเนื่องจากข้อมูลมัน มีข้อมูลที่ส่งเข้าไปในไลน์นะครับ หลายครั้งหลายคราแต่ละโครงการแต่ละคนต่างก็ส่งเข้าไปนะครับ คนตอบแบบสำรวจก็อาจจะเกิดความสับสนนะครับทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เราต้องการมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าประสงค์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นควรว่า ควรที่จะดำเนินการร่วมกันไปในคราวเดียวเลยนะครับ โดยผมแยก กลุ่มโครงการออกเป็น2กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่ 1 ให้ผู้ช่วยช่างตอบ 2 ให้ช่างเป็นคนตอบนะครับ โครงการที่จะให้ผู้ช่วยช่างตอบนะครับ มีอยู่2โครงการก็คือ 1 โครงการผู้ช่วยช่างเองนะครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับผู้ช่วยช่างกับ 2 โครงการหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ ซึ่งเวลาที่เราออกหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ เราไปติดตาม สถานะเครื่องตรวจสภาพไปติดตามการดูแลบำรุงรักษานะครับไปติดตามข้อมูลด้านต่างๆนะครับเราก็ประสานกับผู้ช่วยช่างเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการผู้ช่วยช่างขับเคลื่อนที่เร็วเนี่ยผมจะ แจ้งข้อมูล แบบสำรวจไปในกลุ่มไลน์ผู้ช่วยช่างนะครับ สำหรับแล้วก็3โครงการที่เหลือนะครับก็จะเป็น VL MA แล้วก็โครงการ เครื่องวัดและอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ผมเห็นควรว่า ให้เราแจ้ง ข้อมูล การตอบแบบสำรวจความพึงพอใจเนี่ยไปในคราวเดียวเลยนะครับเราไม่ต้องแยกโครงการนะครับไปในคราวเดียวแต่ชี้แจง ให้ละเอียดนะครับว่าให้ดำเนินการยังไงนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับแล้วก็เวลาดำเนินการเสร็จแล้วนะครับให้เราสร้าง อัลบั้มเอาไว้นะครับอัลบั้มแต่ละโครงการเอาไว้ ว่าอัลบั้มนี้ตอบแบบสำรวจของโครงการไหนตอบแบบสำรวจความพึงพอใจของโครงการไหนหน่วยงานใดที่เข้าไปตอบแบบสำรวจของโครงการไหนเสร็จแล้วนะครับให้แคปหน้าจอแล้วก็พิมพ์ชื่อหน่วยงานเข้าไป ในไฟล์ภาพนั้นนะครับแล้วก็แอดไฟล์ภาพเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับซึ่ง อัลบั้ม ที่เราสร้างเอาไว้นะครับสามารถรองรับไฟล์ภาพได้ถึง 1,000 ไฟล์ภาพนะครับซึ่งเพียงพออยู่แล้วนะครับ ผมเห็นควรว่าควรจะดำเนินการอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ทราบว่า หน่วยงานไหนตอบเข้ามาบ้างแล้วนะครับจำนวนที่ตอบเข้ามามีเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ ดำเนินการไป การดำเนินการตอบแบบสำรวจนะเป็นไปตามที่เรา กำหนดไว้ไหมนะครับเป็นไปตามจุดมุ่งหมายที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับการดำเนินการเห็นควรว่าน่าจะดำเนินการไปในแนวทางนี้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับแล้วก็ การตอบแบบสำรวจนี้นะครับหน่วยงานต้นเรื่องนะครับก็ได้แจ้งให้เราเนี่ย ทำบันทึกข้อความนะครับ แล้วก็ทำหนังสือ แจ้งกลับไปที่ รายงานผลการดำเนินการเนี่ยกลับไปที่หน่วยงานต้นเรื่องนะครับผมก็เห็นควรว่าในส่วนของ การแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ตอบแบบสำรวจเนี่ยสำหรับของโครงการ PA เนี่ยก็งานเครื่องจะเป็นคนดำเนินการให้นะครับส่วน ในการของการรายงานผลนะครับก็จะให้ช่างธันวานะครับทำบันทึกแล้วก็ เสนอให้พี่ A ไปนะครับ ก็แนวทางการดำเนินการ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางนี้ก็น่าจะได้ ประสิทธิภาพ หรือว่าประสิทธิผลตามที่ เรา ตั้งใจเอาไว้นะครับ น่าจะไม่เกิดปัญหาติดขัดเนื่องจากว่าโครงการ การรายงานด้านต่างๆเนี่ยผมเคยเก็บข้อมูลมาประสบปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็พยายามหาแนวทางในการปฏิบัติให้มัน ถูกต้องชัดเจนนะครับให้มัน ได้ ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็ ถ้าเราไม่ดำเนินการตามแนวทางนี้ก็เราอาจจะดำเนินการในแนวทางอื่นก็ได้เช่น มีการประชุมซูมนะครับแล้วก็พาตอบแบบสำรวจทีละโครงการแล้วก็ส่ง แต่ละหน่วยงานส่งไฟล์ภาพเข้ามาในอัลบั้มเสร็จแล้วก็ ให้ตอบต่อไปอีกโครงการหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นก็เห็นควรว่าให้ควรดำเนินการอย่างนี้ก่อนนะครับก็ นำเรียนมาเพื่อปรึกษานะครับหากเห็น สมควรดำเนินการตามนี้ผมก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม